สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายวิมลศรีจะมาทำอาหาร หมกหม้อหน่อไม้ เริ่มจากใบย่านาง น้ำใบย่านาง ใส่หมูลงไป ยายวิมลศรีจะทำหมู ต้มน้ำใบย่านาง แล้วก็รวนหมูสามชั้น ใบย่านางก็หลายเติบเนาะ วันนี้ใบย่านางเยอะ เมนู หมกหน่อไม้ หมกหม้อ หมกหม้อหน่อไม้ ทำหมกหม้อหน่อไม้ ตำเครื่องเรียบร้อยผสมกับหมูเรียบร้อยแล้ว จะมารวนให้หมูสุก เอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ หมูสามชั้น สูตรของยายวิมลศรี นัวนัว ขั้นตอนแรกก็จะนำตะไคร้ หัวหอม ข่า พริกนิดหน่อย ตำรวมกันเนาะจ้ะเนาะ ตำรวมกันแล้วก็มาใส่หมูสามชั้น ปรุงรสใส่ผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็เอาน้ำใบย่านางลงให้ร้อน ให้หมูสุก หน่อไม้ เอาหน่อไม้ใส่เล